แม้จะเป็นเครื่องบินฝึกหลักของอเมริกา แต่ T-6 Texan II นั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ได้มาจากอเมริกาแบบที่หลายๆคนนั้นอาจจะเข้าใจ มันถูกต่อยอดพัฒนามาจากเครื่องบินฝึกชื่อดังอย่าง ปีลาตัส พี ซี ไนน์ ในช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ กองทัพสหรัฐได้จัดตั้งโครงการ เจ พี เอ ที เอส เพื่อหาเครื่องบินฝึกร่วมรุ่นใหม่ ต่อมาบริษัทบีชคราฟต์จึงจับมือร่วมกับบริษัทปีลาตัสเพื่อนำเสนอเจ้า T-6 Texan II เข้าร่วมโครงการ ซึ่งมันก็คือเจ้า พี ซี ไนน์ ที่ปรับปรุงมามากกว่า สองร้อย รายการ ตั้งแต่การเสริมโครงสร้างให้แข็งแกร่ง ไปจนถึงการยกเครื่องระบบแอวิโอนิกทั้งหมดเลยทีเดียว และด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม เจ้านี้จึงถูกรับเลือกในโครงการนี้